ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
ถึงเวลาของคนขยันทำกินที่มาเจอกับสี่แม่ผู้หญิงทำมาหากินกันแล้วจ้า วันนี้ขอนำเสนอการแปลงสินทรัพย์ที่มีอยู่ให้กลายเป็นร้านเคลื่อนที่ นั่นก็คือการนำรถที่ปกติเราใช้ขับขี่นี่แหละค่ะ มาช่วยหาเงิน คนแรกที่อยากนำเสนอก็คือร้านส้มตำยาลิส ใครจะคิดว่ารถเก๋งคันเล็กๆเท่านี้จะพาเจ้าของร้านค้าขายจนยอดพุ่งกระฉูดเลย เขาทำได้ยังไงนะ ไปดูเลยค่ะ
ทีมงาน ไปเรียกทีมงานมาเลย
มันยังไงมันยังไงมันยังไง
นี่จะถ่ายรายการแล้วนะทำไมรถมาจอดขวางอย่างนี้เล่า
ไม่รู้จักที่ซะแล้วรถก็ต้องจอดข้างนอกไม่ใช่เอามาจอดในสตูแล้วจะเปิดรายการยังไง
โอ้ขูดสีดีไหมตีกระจกดีไหมต้องตีไหมเฮ้ยมันไม่ใช่
เจาะยางเจาะยาง
อะไรจอดนี่เขาจะถ่ายรายการถ่ายไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ด้วย
นี่ทีหลังก็จอดข้างหน้าดิดามทำไมมาจอดอย่างนี้
นู่น
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้จะทำอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะยาง
สีแล้วก็ตี
สงสารเถอะค่ะยังผ่อนไม่หมด
ยังผ่อนเคลียร์กับเจ้าของรถก่อนนี่ไม่ใช่รถฉันนี่เจ้าของรถคือคนนี้เขาคือแขกรับเชิญในรายการเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องจ๋าน้องบอกสิว่าเราเอารถเข้ามาทำไม
หนูขายส้มตำกับส้มตำไอ้ยำแซ่บค่ะ อยู่ในท้ายรถคันนี้เลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ในรถค่ะ
ทุกอย่างอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาอยู่ในรถคันนี้
เปิดท้ายรถดู
ค่ะ
เปิดดูโอ้โห
นี่ค่ะ
เหลือเชื่อเนาะปกติจะต้องเห็นแบบว่าเป็นรถกระบะหรือเป็นรถพ่วงข้างเนี่ยนะเขาบอกว่าคนเราถ้าคิดจะทำมาหากินเนี่ยมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เขาก็มีรถคงรถเข็นทำไมพี่ไม่ไป
หรือเปิดร้านเช่าร้าน
เป็นราว
เช่าร้านแพงค่ะเพราะแม่สอดเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษค่ะ เดือนหนึ่ง10,000 กว่าบาทไหนเราต้องมานั่งเก็บรายได้ให้ค่าเช่าร้านแล้วก็เด็กอีกเราไปอย่างนี้เราทำคนเดียวเรารับออเดอร์เท่าที่เราทำได้จองออเดอร์ล่วงหน้าพี่ก็ไปถึงที่แล้วไปถึงหน้าบ้านเนี่ยค่ะไม่มีค่ะออเดอร์เดียวเขาก็จะเรียกเพื่อนเข้ามาเขาเกรงใจเราอย่างน้อย5ออเดอร์ถึง10ออเดอร์
ต้องมี
ไปถึงที่แล้วเขาจะดีใจตรงที่ว่าเขาได้ชิมทำสด
สด
ค่ะไม่พอใจรสชาติไหนสามารถบอกได้ค่ะ
เขาไปนั่งกับน้องกี้เนอะเอ๊ะกี้น้ำหอมเอากาดหนูกินแบบ
ใช่ค่ะภูมิใจนะคะพี่ต๊อกพี่สุค่ะทั้งหมดเลยพี่ไฮค่ะและพี่แหม่มคือมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยน้ำยำกลิ่นปลาร้าคือกลิ่นแอร์ของรถพี่กี้ คือมีที่เดียวในประเทศไทย
แล้วเวลาตำตรงไหนอะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเราทำเราวางของเราไว้แล้ว
วางไว้แบบนี้เลยค่ะออกไปขายก็จะเอาผ้าคลุมปุ๊บเพื่อฝุ่นเพื่ออะไร
แล้วเราไม่รู้สึกเสียดายเหรอกลิ่นอะไรตรงนี้มันเต็มอบอวล
ก็ไม่เสียดายของมันต้องใช้ค่ะมันจอดมันมีชื่อ
เอามาทำมาหากินจริงๆ
มีชื่อว่า
ไอ้นำโชค
นำโชคพาแม่ไปทำมาหากินเอาเงิน
มันจอดอยู่
มันเกิดขึ้นได้ยังไงไอเดียนี้เกิดขึ้นตอนไหน
ตอนแรกก็พี่กี้ก็ทำขัดหน้าเนาะอบสมุนไพรแบบ
เสริมสวย
เสริมสวยแล้วก็รับผ้าห่มมาซักพอมาเจอโควิดตุ๊บลูกค้าก็กลัวเราเราก็กลัวลูกค้าไม่มีใครมาหาละเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วนะ รถก็ต้องผ่อนบ้านก็ต้องผ่อนเขาพักชำระหนี้ให้เราก็จริงแต่ดอกไม่พักค่ะ
แล้วมันเกิดไอเดียว่าเอ้ยเอารถมาขายต้มส้มตรง
ก็นั่งคิดแล้วเป็นคนชอบกินส้มตำก็เลยลองมาทำกินแล้วก็แจกเพื่อนบ้านเราก็คิดไม่ไหวแล้วต้องทำแล้วก็เลยเอาเบาะออกปึ๊บลงทุนไม่ถึง 2,000 บาทผ้ายงผ้ายางอะไรหม้อไหตะไหลปากเรามีอยู่ในห้องครัวใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วไปเรียนเพิ่มเติมก็คือ YouTube ทำน้ำต้มน้ำปลาร้าให้มันสะอาดหน่อยก็ลองทำเพื่อนบ้านลองผิดลองถูกเพื่อนก็บอกอร่อยงั้นฉันจะทำแล้วนะคิดอยู่อาทิตย์นึงก็เปิด
ขายเลย
ค่ะ
รายได้ล่ะรายได้เป็นไง
โหเดือนแรกเจ๊งค่ะขาดทุน
อ้าวเหรอ
ทำไมอ่ะ
กุ้งเอยหมึกเอยเหลือ เพราะว่ามันอร่อยก็จริงแต่ยังไม่ถึงลูกค้าข่าวสารยังไม่ถึง
ยังไม่รู้เยอะคนยังไม่รู้
คนเราไม่รู้ไปพอไปถึงร้านเสริมสวยร้านนึงอยู่หลังโลตัสอำเภอแม่สอดเขาก็เปิดสาธารณะให้เขาแชร์ให้พอแชร์ปุ๊บลูกชายเขาเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือเขารู้เรื่องเกี่ยวกับ Facebook โซเชียลเยอะเขาก็บอกพี่ต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคนจะได้เห็นเขาก็แชร์ให้พอเปิดปุ๊บ <coughs> วันนั้นเลยลูกค้าหลั่งเข้ามาจากวันละ7เป็นร้อยเข้ามา 3,000 2,000
ว้าว
4,000 จนณตอนนี้คือสูงสุด 5,000 ค่ะ
ขายต่อวันนะ อันนี้ก็
เลี้ยงตัวได้จากเดือนนั้นจนถึงเดือนนี้ทั้งหมด7 เดือนรายได้ตอนนี้ถือว่าเดือนหนึ่งเป็นแสนยัง
ถึงค่ะแต่ว่า
ดีใจด้วยพี่สุพูดว่าไงพี่สุพูดว่าไงเมื่อกี้พอเราเห็น
บอกว่าคนเราถ้าคิดจะทำมาหากินน่ะไม่มีข้อแม้หรอกเนี่ยไม่ว่ารถบางคนนะว่าฉันไม่มีพ่วงข้างฉันไม่มีหน้าร้าน
ฉันทำไม่ได้
นั่นทำไม่ได้ยังไม่ได้ทำเลย
ใช่
ไม่ลอง
ดูพี่กี้ทำดิ
นี่เอาแบบว่าคือรถได้เอามาทำมาหากินจริงๆ
รายได้ดีกว่าตอนซักแห้งทำเสริมสวย
เยอะค่ะแต่ว่าเหนื่อยแต่ว่ากี้รู้สึกภูมิใจ
เนาะ
ค่ะภูมิใจเราทำของเราเองได้แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะโอเคขนาดนี้
แล้วคนเดียวด้วย
คนเดียวค่ะ
ฉันอยู่ของฉันคนเดียว
ค่ะ
แน่ของเขานี่ต้องจองคิวนะจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
pre-order ก่อนเหรอคุณพี่
ค่ะอย่างพี่จะทำขายพรุ่งนี้พี่จะเปิดรับออเดอร์ตั้งแต่ 7 โมงเลย
แล้วเราก็วิ่งไปตามจุดเลย
ค่ะ
ดีนะ
ก็คือก็ 9:30กี่กล่องก็บอกไอ้บางโรงงานเนาะ
อืม
จ้ะ
โรงงานเขาจะทานเลยไม่ได้มันจะจืดมันจะอะไรพี่ก็จะมีบริการแยกน้ำย
อืม
จ้ะ
ำแยกน้ำตำไว้ให้ตำไปเลยแต่ว่าแยกน้ำตำ
เอาไปคลุกเอง
ไปคลุกเอง
ค่ะมีกล่องใส่ให้
อู้สะอาด
แล้วก็ให้เขาเอาคลุก
ของเขาเอง
ไปเองค่ะ
ขายทุกวันไหม
ทุกวันหยุดวันอาทิตย์ที่ต้องมาดูแลรถมันหน่อย
เริ่มกี่โมงถึงกี่โมง
หนูเริ่มตั้งแต่ 8:30ค่ะ
ถึง
ถึงจนกว่าของจะหมด
เด็กๆยกมาพี่กี้เตรียมไว้แล้ว
ยกมา
ว้าว
ไปตรงนู้นดีกว่าเราแล้ว
ไปดูไปด้วยกัน ยาย
อันนี้พี่กี้เพิ่งตำให้ก่อนเข้ารายการนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอาจะกินสดๆไม่เอา
เอาไปสดๆไปยืนข้างพี่กี้จ้ะไปเลยจ้ะ
พี่กี้จัดไปรถจัดรถจัด
มาขออนุญาตชิมแต่ละอย่างนะ
พี่กี้
โอ้โห
อันนี้เป็น
ต้องไปเรียนเพิ่มเติมแน่เลย
อันนี้อะไรพี่สุว่าอันนี้
ตำทะเล
อันนี้หอย
พี่กี้เรียน
อะไร
โข่ง
หอยโข่งเลยแม่
พี่กี้จ๋าลูกชิ้นเล็กๆอร่อยมากอร่อยอะรสชาติดี
จ๋า
อันนั้นน่ะพี่กี้บอกว่าเด็ก
หอยโข่งอร่อย
อันนี้อะไรคะพี่กี้จ้า
ตรงนี้อันนี้ตำมะม่วงปลาย่างค่ะปลาร้าขูกขี
ๆมะม่วงปลาย่างไง
นี่เขาโรยไปย่างแม่
ค่ะ
จานขายจานกี่บาทพี่กี้
อย่างจานนี้นะคะถ้าลูกค้ากินกันเยอะๆเขาก็จะสั่งอันนี้พี่กี้คิด70 บาท ค่ะ
ใจดีนะเห็นบอกว่า
กินทั้งหมู่บ้าน
ใครที่แบบว่าเงินน้อยก็แถมให้เขาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ 70 บาท ใช่ค่ะอย่างนักศึกษามาจากบนดอยเนาะแม่สอดนี่จะเป็นนักศึกษามาเรียนหนังสือตัวอำเภอค่ะ
พี่กี้ ทำไมไม่มีใครช่วยพี่เลยอ่ะ
มันก็เราทำคนเดียวไหวอยู่
เคล็ดลับขายดีของหนูคือ
ปากพี่กี้ค่ะ พี่กี้เจอหน้าใครถ้ารุ่นลูกนี่พี่กี้ก็ว่าไงลูกรับกี่ออเดอร์มากี่คนถ้ารุ่นแม่เราสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเจ๊รับอะไรดีคะ
ปากเนาะปากเราเนาะบริการลูกค้าพูดจากับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่พูดคุย
ลูกค้าพูดคุย
ค่ะ
ถ้าใครผ่านไปทางแถวแม่สอดอยากจะไปอุดหนุนเนี่ย
โทรหาเบอร์พี่กี้ที่ไอหรือว่า
โทร
0979584723 ค่ะหรือ add เฟซเข้าไปค่ะยาลิส้มตำยำแซ่บพี่กี้เปิดแล้วนะ
ยาลิ
ยาลิส้มตำ
สุดยอดเลยพี่กี้น้องชอบมากเลยคุณผู้ชมแวะไปนะคะเราขึ้นหมายเลขของพี่กี้ให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ลองโทรไป say hello กันจะเหมา ก็ได้นะพี่กี้นะ
ใช่ค่ะ
เหมาไปเลยออกงานก็พี่กี้ไปจอดรถแบบนี้ได้เลย
เหมาค่ะจัดงานวันเกิด
เห็นสีแม่เขากินส้มตำกันแล้วโอ้ยอยากกินมั้งเนาะคุณผู้ชมอยากสั่งใช่ไหมล่ะโควิดช่วงนี้ก็ระบาดหนักเหลือเกินไปเช็คสถานการณ์ของแม่ค้าส้มตำยาริสกันหน่อยค่ะว่าเขายังขายอยู่ไหมขายอยู่แถวไหนจ้าพี่กี้
สวัสดีค่ะ ยาลิส้มตำยำแซ่บนะคะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 รุนแรงมากยิ่งอำเภอแม่สอด เป็นสีแดงเข้มของจังหวัดตากค่ะติดโควิดเยอะมากทางแม่ค้าก็เลยตัดสินใจหยุดให้บริการชั่วคราวนะคะตั้งแต่ 12 สิงหาจนถึง 12 กันยานี้นะคะหลัง 12 กันยานี้เราเจอกันใหม่นะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะที่อุดหนุนแม่ค้ามาตลอดแล้วก็โทรหาตลอดว่าเมื่อไหร่จะเปิดขายช่วงนี้เราต้อง save ตัวเราเองเพื่อครอบครัวและตัวเราเองด้วยเนาะทั้งลูกค้าทั้งแม่ค้าด้วยก็ กลัวๆกันเนาะก็เว้นระยะห่างกันสักพักนึงเดี๋ยวหลัง 12 กันยาแล้วเจอแม่ค้าใหม่นะคะติดตามทางเพจยาลิส้มตำยำแซ่บ Facebook หรือว่า LINE นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะหลัง 12 กันยายน พี่กี้จะออกเดินสายให้บริการส้มตำแซ่บแซ่บแน่นอนล่ะ แต่ว่าไอเดียเรื่องใช้รถทำกินเนี่ยยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมาดูการขายเครปในรถเก๋งกันด้วย โอ้ยแคบแบบนั้นจะทำเครปได้ยังไง ไหนจะเตาอีกอะไรอีกเนาะช่วงหน้ามาดูค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยดรจิว G5 Essence Plus คอดี้ Plus ถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
กินอะไรดีอะ
แล้วจะ
แค่เขาถามว่าจะกินอะไร
ก็ตอบเข้าไปดีๆ
ก็แล้วแต่ไง
เฮ้ย นะเว้ย
ใครก็ได้เอาโผล่มาจากตรงนี้ที เอางี้เจ๊หันมาข้างหลังเจ๊หันไปถึงข้างหลังดิ
เล็บแล้วแต่ ตาย ลองเปิดประตูดูสิคะพี่สุขา แท้ดา สวัสดีค่ะ นี่คือเจ้าของร้านเครปแล้วแต่ เราขอเคลียร์เรื่องชื่อก่อนดีไหมคะไอ้คำว่าแล้วแต่นี่คือหนูตั้งชื่อหนูมีเจตนาอะไร
ตั้งชื่อมาจากที่แบบเถียงกันกับแฟนว่าจะเป็นร้านชื่อร้านอะไร คิดไปคิดมามันไม่ได้อะค่ะหนูก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ มันก็เลยเป็นเครปแล้ว เวลาลูกค้าจะมาสั่งเวลามีแบบเพื่อนเขาถามเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาถามว่ากินอะไรแล้วเพื่อนก็ตอบก็แล้วแต่ มันก็เลยติดมา
เป็นคำพูดติดปาก
เป็นคำพูดที่ติดปากและจำง่าย
แล้วทำไมต้องมาเปิดท้ายรถแบบนี้นะคะ
ตอนแรกไม่ได้ขายในรถค่ะตอนแรกขายเป็นร้านเป็นคาเฟ่แล้วทีเนี้ยมันต้องไปกลับต่างจังหวัดไปหาลูกบ่อยเอาเครปไปให้ลูกกินแล้วก็อยากเที่ยวด้วย
ทำไมต้องเอาเครปไปให้ลูกกินด้วย
เพราะว่ามันเกิดมาจากลูกสาวค่ะ ร้านเครปใช่ค่ะเพราะว่าลูกชอบกิน
โอ้
ใช่
แล้วหนูทำเป็นแต่แรกเลยอยู่แล้ว
ไม่เป็นค่ะลูกบอกว่าวันนั้นไปซื้อที่ตลาดแล้วมันไม่อร่อยแล้วก็ลูกก็เลยบอกว่าคุณแม่ทำให้กินหน่อย
แล้วเราทำไม่เป็นแล้วทำไง
ทำไม่เป็นค่ะก็เลยสั่งเตามาก่อนไม่รู้สั่งมาทำไมเหมือนกัน
แล้วพี่จะถามใคร
แล้วสูตรแป้ง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้แป้งอะไรไม่รู้ว่าเขาทำเริ่มจากตรงไหน
ไม่รู้สายจากไหน
ดู YouTube ค่ะดูทั้งวันดูทั้งคืนแล้วก็จับมาลองผิดเอาเขาใช้แป้งนี้สูตรนี้ใช้แป้งนี้สูตรนั้นใช้แป้งนี้อะไรเงี้ยก็มารวมกันพอไปทำครั้งแรกก็เร็วเปียว
เละ
ลูกบอกไม่เป็นไรแม่เอาใหม่ ลูกก็ช่วยคิดช่วยทำมันมาจากความรักจากลูกเลยค่ะจากลูกทั้งนั้นเลย
ลูก
พูดจะร้องไห้
นานแค่ไหนถึงลงตัวแล้วออกมาเป็นอย่างนี้
2 วันค่ะ ทำอยู่อย่างนั้นนะคะ
งั้นเหรอ
เพราะว่าวันแรกที่เราลงแป้งเริ่มลงตัวละแล้วก็ทำในบ้านก็ทำให้ลูกกินแล้วกลิ่นแป้งมันหอม คนเดินผ่านมาก็บอกขายไหมลูกบอกขายค่ะขายค่ะลูกบอกเล่เข้ามาเล่เข้ามาอย่างเงี้ย
ลูกคนบอกหมดเลยอ่ะ
ลูกทั้งนั้น
ย้ายมาขายในรถแบบนี้ขาย
ยอดดีไหม
ตอนแรกไม่คิดว่าดีไหมเพราะว่าตอนแรกมองไปแบบรถมันจอดอยู่เฉยๆเป็นปีเลยไม่ได้ใช้เขาเลยใช้แต่กระบะก็เลยแบบหันไปคิดวันหนึ่งว่าแบบอยากกลับบ้าน ก็เลยแบบเธอเอาเบาะออกให้หน่อย ทำร้านเคฟในรถให้เราหน่อย บอกแฟนแฟนก็จัดให้เป็นแบบนี้ค่ะวันแรกที่ขายออกไปไม่ได้ตั้งใจไปขายหรอกแค่ขับออกไปแล้วคนเขาเห็น ก็จอดอยู่ตรงนั้นนะก็หมดคาที่เลย
เท่าไหร่วันนั้นขายได้
5,000 กว่าบาท
โอ้โห คุณแม่รู้ไหมตั้งแต่ 5,000 วันนั้นแล้วจนทุกวันนี้ขายแบบว่าขายดีจนต้องจองคิวกันเลย
จนตอนนี้จนแบบว่าวันหนึ่ง คิวอะค่ะได้แค่4คิวถึงแม้จะจองมา100คิวก็ไปได้แค่4คิว
อ๋อไม่ถึงว่าเวลาไปหนูต้องเอารถไปหมดเลยแล้วก็ไป
ใช่ค่ะก็แบบลูกค้าจะนัดในเพจว่าแบบอยากกินวันนี้มาหาที่บ้านหน่อยเราก็จะไปหาที่บ้านแต่ว่ามันก็จะมีคนรอบไม่แผ่นเดียวหนูก็ไป
แสดงว่าคนเขาก็จะโทรบอกเพื่อนกันไง
ใช่รอบข้างก็จะมาคือหนูไปหนูก็ไม่ได้แค่แผ่นเดียวไงหนูก็จะได้ประมาณ40แผ่นต่อบ้านหลังนึง40แผ่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยก็โอเคนะแม่
ใช่
แล้วคิวที่เหลือทำไง
ใช่คิวที่เหลือ
คิวที่เหลือก็วันต่อไปค่ะ
ยาว
หนูก็จะบอกไปว่าสั่งมาได้ออเดอร์มาได้แต่ว่าได้กินวันไหนหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะเคยมีลูกค้าที่รอน้องแทนนานสุดเท่าไหร่
1 เดือนค่ะ1 เดือนค่ะ เพราะว่าหนูไปเที่ยวเชียงใหม่ไงแล้วก็ค่อยกลับมาเขาค่อยได้กิน
เขาก็รอเหรอ
รอค่ะ
แต่ก็คือออเดอร์แล้ว
ออเดอร์ไว้แล้วค่ะเขาแบบรอนะรอนะรอนะอย่างเงี้ย
มีทั้งหมดกี่ไส้ลูกจ๋า
เยอะมากค่ะลูกสาวเป็นคนคิดทั้งนั้นเลย มาจากลูก
แล้วไส้ไหนที่ขายดีที่สุด
ไส้ก็จะมีฝอยทองกล้วยหอมนูเทลล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงคุณแม่คำว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยแปลกมากไม่เคยเห็น
เป็นร้านหนูเป็นร้านแรกค่ะ
หรอ
เดี๋ยวนะเคฟเขาเนี่ยนอกจากรอนานเป็นเดือนแล้วนะมีการปาดหน้ากันเหรอฮะเพื่อแย่งชิงจะกินเคฟเขาเนี่ย
รถเมย์ค่ะ รถเมย์ขับปาดหน้ารถหนูเลยบอกว่าให้จอดจอดหนูก็เลยตอนแรกนึกว่าแบบมีเรื่องกันแล้วเขาบอกว่าจอดจะกินเคฟ ใช่ค่ะหนูก็แบบบอกกันดีๆก็ได้ แล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบจองคิวแล้วแบบเขารอไม่ได้เขาก็ขี่ปาดเลยว่าอยู่วันนี้อยู่ไหนวันนี้อยู่ไหนเขาก็ปาดเลยค่ะ
แสดงว่าของเขาต้องเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย
พูดซะน้ำลาย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
แล้วราคา
เริ่มต้นที่30 บาทค่ะแล้วก็อยากจะกินไส้ไหนก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง500ก็มีค่ะ
หมายถึงว่าเขาได้กี่ไส้ใน500อ่ะ
ก็แล้วแต่
ชอบเราจัดดูไหม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่าแทนจ๋า
แทนแล้ววันนี้เขามากับแฟนเขานะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วแฟนแทนทำอะไรอ่ะ
แฟนหนูช่วยด้วยไหม
แฟนช่วยค่ะช่วยหยิบจัดในรอบรถเนี่ยค่ะ
อ๋อแฟนเป็นคนจัดให้เชิญค่ะเชิญค่ะสองคนชอบไปเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
เวลาไปรถคันไหน
คันนี้แหละครับ
ส่วนใหญ่ไปเที่ยวแบบไหนคะ
เป็นธรรมชาตินะครับเป็นแคมป์เขาแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอไปแล้วใครซื้อ
ก็คนที่ไปเที่ยวป่ะ
ก็คนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยในแคมป์เนี่ยครับก็ตอนแรกเราก็ทำกินกันตอนเช้าๆอย่างเงี้ยครับ ทำกินกันก่อนเหมือนให้กลิ่นมันตี ให้มันเกิดความหอมเอากลิ่นล่อ
ในการตลาดเขาดี
การตลาดเคยไปขายไกลสุดที่ไหนแทน
ไปเชียงใหม่ค่ะตั้งใจไปเที่ยวตั้งใจไปขายด้วยตั้งใจแบบถ้าเราอยู่ในร้านเราก็จะไม่ได้เที่ยว แต่ถ้าอยู่เงี้ยทั้งได้เที่ยวทั้งได้ตังค์
เนาะไปอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ
ไอเดียดีอ่ะ
การที่เรามาใส่รถขายเคฟแบบนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นยังไงมั่ง
หนูอยากเป็นแรงบันดาลใจให้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีที่ขาย แบบไม่รู้ว่าอาจจะมีรถอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถเอารถมาดัดแปลงเป็นร้านค้าของเขาได้ ไม่ต้องขายเคฟก็ได้ขายข้าวแกงขายอะไรก็ได้แบบเนี้ยค่ะ
แล้วจริงๆยุคนี้เนาะมันเหมือนต้องเข้าไปหาลูกค้าด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยเราเข้าถึงลูกค้า
เราต้องเดินไปหาลูกค้าแล้วอ่ะ
เช่จ๋าแทนจ๋ามีรถแบบไหนที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มาเพราะว่ามันมีถังแก๊สแล้วมันมีความร้อนด้วยอะลูก
เราต้องศึกษาว่าถังน้ำมันอ่ะมันอยู่ใต้ความร้อนไหมแต่คือคันนี้มันอยู่ข้างหน้าคนขับข้างหน้าแฟน
จะอยู่ใต้เบาะคนขับครับ
อ๋อ
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยค่ะ
นะว่าแต่เราสั่งไส้เขายังอ่ะ
เอาไส้ข้าวเหนียว
ดีคะ
อีกอัน
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอ๋อนี่ไงอ๋อใช่ นี่ตกลงคุณเป็นคุณนายเหรอคุณนิ้วสั่งเหรอ
ใช่ต้องสั่ง
แล้วยังไงแล้วเขาทำอะไรต่อ
เขาก็จะหยิบมาให้เรา
สวย
เช็ดไว้หนวดเพื่อ
อันนี้คือไส้กรอกที่เขาทำไว้ นี่
นอกจากไส้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วมีไส้ไหนที่คนนิยมอีก
ก็จะมีฝอยทองกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไม่ชอบกินฝอยทองกล้วยหอมมีไส้ไหนอีกไม่รู้
พี่ก็แล้วแต่
น่ารักเนาะ
ชอบอ่ะ เ
วลาทำอะไรที่ทำเกิดทำจากความรักความสุขนะ
มันต้องบอกไส้
มันจะทำได้เยอะแล้วมันทำได้ดีด้วย
ต้องดูที่
พิถีพิถันนะเขาใช้ใจทำนะเรารู้เลยอ่ะ
คือเราเห็นความน่ารักของคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากินเขาเรียกว่าผัวหาบเมียคอน
จริงแค่ขยันก็ไม่มีวันอดตายเลยนะ
ใช่ใช่
คุณแม่สูพูถูกมากๆ ยคนขยันจะไม่มีวันอดตาย อยู่ที่ไหนก็หากินได้ ถ้าเรามีไอเดียดีๆ ว่าแต่ช่วงนี้เครปแล้วแต่เมืองไปขายอยู่แถวไหนคะเผื่อลูกค้าจะตามไปอุดหนุนเนาะ
สวัสดีค่ะ เคปแล้วแต่มึงนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ ทางเราเลยกลับมาที่ ศรีสะเกษนะคะ เราก็ยังขายอยู่นะคะ ขายแบบเป็นบ้านนะคะ เป็นแคมปิ้งนะคะ อยู่ติดถนนค่ะ ก่อนทางเข้าศรีสะเกษค่ะ เป็นถนนหลักนะคะ กรุงเทพค่ะ โควิดซาเราก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ลูกค้ายัง ให้ความสนับสนุนแบบสนใจกัน โทรกันมาทุกๆวันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ
ชาวกทมที่อยากกินเครปของน้องแทนก็รอหน่อยนะจ๊ะ หลังโควิดซาคงได้เจอกัน ช่วงหน้ายังมีของเด็ดของดีรออยู่นะจ๊ะ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนละจ้ะขอร้อง
ร่วมทำมาหากินโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว
เยี่ยมขอต้อนรับพ่อลูกสองพี่อันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยยังไม่ชินเลยกับคำว่าคุณพ่อลูกสองนะเนาะ จริง ๆ ทั้งชีวิตชินกับคุณพ่อสองลูกมากกว่า
ผู้ชายใช่ไหม
ใช่ลูกชาย
ดีเลยเดี๋ยวผูกมิตรกับบ้านนี้ดีกว่า เรามีลูกสาว
อันเลยโอ้แต่เห็นคุณอุ้มอุ้มอยู่แล้วบอกว่าหน้าเริ่มจะเหมือนแล้วนะ
แล้วจริงๆอ่ะตั้งใจไว้อ่ะอันเนี้ยมีสักกี่คนจริงๆแล้วว่า
สองเต็มที่ไม่เกินนี้ไม่เอา
ปิดอู่แล้วใช่ไหม
ปิดอู่ด้วยอายุด้วยทุกอย่างด้วยเรารู้สึกว่าพอแล้วแล้วก็แต่ต่อให้ไม่อายุก็ไม่ได้อยากมีมากกว่านี้นะ คิดว่าสองคนเพียงพอแล้วสำหรับอันคิดว่ามันพอดีละ
คุณย่าล่ะคุณย่าดีใจไหมอ่ะหลานคน
โอ้ยคุณย่านี่แทบจะแบบกระโดดตัวปลิวเลยคุณย่าอันตอนนี้80 กว่าๆแล้วนะแต่เราเห็นเลยว่าเขาสดชื่นขึ้นส่วนหนึ่งของความสดชื่นแล้วก็แรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากกลับมาแข็งแรงด้วยเช่นกันก็คือการที่เขามีความสุข เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตนะถ้าคนในบ้านเราโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเขาซึมๆไปเนี่ยเอ๊ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากกายหรือเกิดจากใจสองอย่างมาสัมพันธ์กันไม่ว่าจะอันไหนเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ตามอย่างของที่บ้านนั่นเองเนี่ยอาจสังเกตเห็นเลยว่าคุณแม่อั๋นเนี่ยฮะคือก่อนหน้านี้เขาจะเริ่มเหนื่อยๆนิ่งๆแล้วแม้แต่ช่วงที่มีพอเขาสดชื่นขึ้นก็จริงแต่เราก็ยังเห็นว่าเอ๊ะเขาจะสดชื่นเป็นพักๆสุดท้ายอันได้เจออย่างหนึ่งนะฮะว่าร่างกายเขามีปัญหา แล้วมันพอมันมีปัญหามันเกี่ยวพันกับใจแล้วเขาจะเริ่มแบบ เขาทำอะไรเขาเล่นกับน้องพอไม่ได้เขาวิ่งไม่ไหวน้องพออยากให้เล่นด้วยเขาก็แบบเล่นไม่ไหวเขาก็จะรู้สึกว่าหลานไม่ค่อยรักเขาเพราะว่าเขาเล่นไม่ไหวอะไรมันโอ้ยเกี่ยวพันกันไปหมดเลยเราเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแม้แต่ในใจเราเรายังเคยคิดไปเองเลยว่าก็อายุเยอะแล้ว80กว่าแม่ได้ขนาดนี้นี่โชคดีมากแล้วตอนที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราต้องคุยกันละคือเขาขึ้นบันไดที่บ้านแต่วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เรายืนกันแล้วบอกมามี bye bye good night นะขึ้นข้างบนรีบนอนนะอาบน้ำด้วยนะรีบอาบเร็วๆนะเงี้ยแล้วเขาก็เดินขึ้นเราก็ยืนมองแล้วเขาเดินแบบเดินหนึ่งขั้นตามหนึ่งขั้นเดินหนึ่งขั้นตามหนึ่งขั้น
ไม่เหมือนเดิมคืออย่างนี้
ใช่แล้วมันช้ามากแล้วเราว่าเฮ้ย เดินอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยอยู่บ้านเดียวกันเขาเดินขึ้นบันไดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เรายังคิดว่าเขาเดินอย่างนี้อยู่อาจจะช้าลงบ้างก็เลยแบบถามเขามามีเป็นไรเปล่าเนี่ยบอกเปล่า ก็ขึ้นบันไดแบบนี้แหละ เพราะว่าร่างกายมันไม่เหมือนเดิมมันติดขัดเขาก็พูดมาบอกว่าเขารู้สึกอะไรยังไงสารพัดเลยเราบอกงั้นไม่ใช่ละไปตรวจกันเถอะเขายอมไปนะก็เลยไปคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญอธิบายง่ายมากชัดเจนมากอยากให้ทุกคนทำมือไปพร้อมกันก็ได้นี่คือข้อเข่าคุณลองเอาสองข้อนี้มาเคาะกันอย่างนี้ดิขยับขยับเงี้ยทุกส่วนที่มันขยับเคลื่อนที่ธรรมชาติจึงสร้างคอลลาเจนชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำให้มันลื่นไงตัวนี้เขาเรียกว่าคอลลาเจน type 2 ทุกคนในโลกนี้สร้างขึ้นมาได้เองสุดท้ายตัวนี้เสื่อมแล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนกับที่ผมบอกให้คุณเอามือมาชนกันแบบนี้แหละจนในที่สุดบางคนไม่อยากขยับเนื้อขยับตัวอยากอยู่เฉยๆเหมือนกับที่คุณแม่อ่านเป็นมันดูแลรักษาได้หลายรูปแบบมากหนึ่งในวิธีที่วันนั้นผู้เชี่ยวชาญพูดมาคือเมื่อมันค่อยๆเสื่อมเราสามารถเติมเข้าไปได้ด้วยการค่อยๆเสริมกินเข้าไปอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอแต่คุณต้องเติมให้ถูกตัวคือต้องเติมตัวเดียวกับที่อยู่ในข้อคือคอลลาเจน type 2 นั่นเองผมกลับไปดูเต็มโต๊ะคุณแม่ที่บ้านนะฮะมากมายยี่ห้อดีๆดังๆหอบมาจากต่างประเทศไปที่ฝากเพื่อนมาไม่มีตัวไหนมีคอลลาเจน type 2 เลยก็เลยหาครับหลายยี่ห้อบอกว่ามีคอลลาเจน type 2 จริงๆแต่ไม่เขียนไว้บนกล่องเขียนอยู่ในรีวิวโดยส่วนตัวขอพูดตรงๆว่าถ้าพูดแบบนั้นเราไม่เชื่อถ้ามันมีจริงมันต้องเขียนสิสุดท้ายไปเจอตัวนี้ครับ CC Calcium Collagen เขาเขียนไว้ชัดๆเลยครับว่ามีคอลลาเจน type 2 ทั้งหน้ากล่องทั้งหลังกล่องส่วนประกอบครบนะฮะส่วนถ้าหากว่าคุณอยากดูแลด้านอื่นด้วยคอลลาเจนเปปไทด์มีใส่แคลเซียมให้อีก 2 ตัวคือแลคเตตอะทริโอเนตมาพร้อมกับวิตามินซีและวิตามินดีอร่อยหวานแต่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยคุณจะดูแลตัวเองอย่างมีความสุขมากๆเป็นซองครับพกไปไหนก็ได้ฉีกปุ๊บเทได้เลยหลังจากทานไปเนี่ยเราเห็นเลยว่าคุณแม่เราสดชื่นขึ้นคือเขาสดชื่นขึ้นด้วยกายเขามั้งแล้วก็ใจเขามันมาพร้อมๆกันมันอาจไม่รู้อะไรก่อนอะไรหลังแต่ในที่สุดมันสัมพันธ์กันครับคนเอ่ยปากกับมันเองเลยว่าแบบเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะกลับมาเป็นแบบนี้ได้เขาใช้คำนี้เลยนะเขาบอกจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รู้แต่ว่ารู้อีกทีหนึ่งเขาเป็นอย่างที่ภาพเราเห็นนะฮะเขาวิ่งเล่นกับน้องพอได้ขนาดนี้ในวัย80 กว่า
เตรียมไว้เลยนะวิ่งเล่นกับคนที่สองเลยนะ
จริงเขาก็พยายามดูแลตัวเองในทุกๆด้านนะทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วเขาออกกำลังกายเมื่อก่อนเราก็บอกออกกำลังกายสิออกกำลังกายสิเขาก็แบบจ้าจ้าจ้าแล้วก็ไม่ค่อยไปเราคิดว่าคุณแม่ขี้เกียจพอตอนนี้ดูสิยังสามารถเนี่ยแต่งตัวสวย match กันหัวจรดเท้า happy ขนาดนี้นะไปรับน้องพอที่โรงเรียนนี่ออกกำลังกายตอนนี้ไม่ต้องเคี่ยวเข็นนะจะไปเองอยู่บ้านอยากนั่งสมาธิสวดมนต์เขาลุกนั่งเหินเดินอากาศได้สบายใจมากๆเลยจนเรารู้สึกว่าเราดีใจจังเลยที่วันนั้นเนี่ยเราสังเกตแล้วเราตัดสินใจบอกว่าอย่ายอมว่าร่างกายเราจะต้องเป็นแบบนี้เสมอไปมันมีวิธีในการที่เราจะใส่ใจตัวเองได้ใครที่มีปัญหาแบบที่อ่านเล่าไปหรือไม่ต้องรอให้มีปัญหาก็ได้นะครับเราค่อยๆเสริมเติมเข้าไปได้แบบที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้เริ่มเลยกันไว้เลยเสริมไว้ได้เลยวันนี้ครับ CC Calcium Collagen ตัวเดียวกับที่อันทานตัวเดียวกับที่ครอบครัวและคุณแม่อันทานนี่แหละฮะจัดเซตมาให้เลย3กล่อง 3,600 บาทวันนี้พิเศษให้เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้น พิเศษขึ้นไปอีกครับ 50 ท่านแรกแถมฟรีให้เลยทันทีอีก 2 กล่องแบบนี้ นับไม่ผิดคุณรับไปเลย 5 กล่องเต็มๆ และยังมีแก้วเก็บอุณหภูมิคละสีแบบนี้ให้อีก 1 ใบ แปลว่า 6 ชิ้นนี้คุณจ่ายแค่ 1,990 บาท คุ้มที่สุดในจักรวาลแล้วจริงๆ 020300033 020300033 หรือจองสิทธิ์เลยที่ Line @tsm99 อันนี้อาจจะบอกว่าตัวเองตอนสั่งก็ใช้สิทธิ์นี้ที่ดีที่สุด อันนี้คือ best จริง ๆ นะฮะ คุณไม่ต้องไป search หาที่ไหน ในรายการนี้ตรงนี้ต่อหน้าพิธีกรทั้ง 4 ท่านนะครับ นี่คือเอาของดีเซตดีในราคาที่ดีที่สุด ในการเริ่มต้นดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะฮะ ซื้อตามพี่อันได้ นี่คือตัวที่เลือกแล้วทานกันจริงๆนะฮะ3กล่องปกติ 3,600 บาท วันนี้พิเศษเพียง 1,990 บาท แล้วแถมให้เลยอีก 2 กล่องครับ เฉพาะ 50 ท่านแรกทั่วประเทศ หยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาให้ทันเป็น 50 สายนี้นะครับ อันยังแถมนี้ให้อีกนะฮะ แก้วเก็บอุณหภูมิอีก 1 ชิ้น เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ รับทั้งหมดนี้ 6 ชิ้นแล้วค่อยจ่ายเงินครับ 020300033 หรือ Line @tsm99 ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆ หรือไม่รู้สึกจริงๆ ก็คงจะไม่ยืนยันมาบอกต่อกันแบบนี้ แม้แต่คุณพ่อก็คือป้าป๊าอันน่ะเห็นคุณแม่อันน่ะยังมาทานตามแล้วเลย ราคาสินค้าขึ้นอยู่กับคุณภาพ ถูกมากๆ ควรเอะใจสักนิดว่าฉันกินอะไรอยู่ ถ้าจะดูแลตัวเองขอให้เลือกของที่เรามั่นใจในราคาที่คุ้มค่าที่สุด และมั่นใจว่ายังได้ของที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเชื่อกันพี่อั๋นเลือกมาแล้ว ซื้อตามพี่อั๋นได้ นี่คือตัวที่เลือกแล้วทานกันจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับโปรนี้ดีที่สุดจริง 5 กล่องนะ 1,990 บาทเท่านั้นแถมอีก 1 แก้วเก็บอุณหภูมิให้คุณรวม 6 ชิ้นครับ รับอยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่อยจ่ายเงินกัน 1,990 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้ว โทรเลยครับ 020300033 หรือ Line @tsm99
ขอบคุณคุณพ่อลูกสองสองลูก
สองลูก
ขอบคุณพี่อันค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ